ครับจานแรกที่ผมกิน อยู่ที่ อยู่ที่
มันทะเล
มันดาเลย์ ผมดูหนังมาด้วยครับนู่นครับเรื่องนู้น มันมากหนังอะไรไม่รู้มันอยู่ที่ร้านแบบ
โหแล้วผมนั่งซะ
ชื่อชื่อร้านอะไรวะ
บริสโทร
นี่เหรอ ไม่ใช่นี่คีนบุ๊กอะไรไม่รู้ หน้าปกเขามั้งนี่ชื่อร้านนี้ครับ Bistro มันดาเลย์ลองถามดูก็ได้ครับ ก็ ลองดูครับผัดกะเพราต่างแดนรสชาติจะเป็นยังไง ผมว่ามันต้องอ่อนเผ็ดแน่ๆแต่ก็ไม่อยากกินไปก่อนนะครับ รู้สึกว่ามันจะเค็มหน่อยๆแล้วใส่พริกแปลกๆ กินครับ จริงๆวันนี้วันที่ยี่สิบสามแล้วพรุ่งนี้ผมก็จะกลับไปประเทศไทยแล้วจะได้กินผัดกะเพราฝีมือพี่แจ๊สนะครับผัดกะเพราอกเป็ดนะฮะ แต่ก็อดใจไม่ได้ครับลองดูว่าจะอร่อยหรือเปล่า คงไม่ร้อนมั้งครับ รสชาติเป็นยังไงบ้าง ไม่ถูกปาก หวาน เหมือนกับผัดพริก หวานหวาน ไม่มีรสกะเพราเลย ผมว่า สำหรับผมนะ ผมชอบผัดกะเพราประเทศไทยมากที่สุด มันเผ็ดมันจัดจ้านมันอะไร กินอย่างนี้กินยังไงก็ไม่ ไม่มีรสกะเพรายังไงพูดไม่ถูก พยายามให้มันอร่อยก็ยังไม่ได้ อืม ไม่โดน แต่ก็ ไม่ใช่ว่าแย่นะ ถ้าเกิดเขาใส่พริกมากกว่านี้จะโอเค หรือเขาทำรสชาติกลางๆกลัวว่าคนอื่นจะกินไม่ได้กินแล้วเผ็ดอะไรอย่างเงี้ยครับ ผมว่าคนไทยเนี่ยเป็นคนที่กิน เผ็ดที่สุด อืม อืมอร่อย อร่อยแบบหวานๆก็สรุปว่า ลงให้ดูแล้วกันครับหน้าตาของผัดกะเพราเวลาเขาทำต่างประเทศเป็นยังไง ใส่เครื่องเยอะ ทอนเผ็ด อร่อยในแบบของเขาแต่ว่าไม่ค่อยถูกปากผมนะครับ ก็คงฝากไว้นะครับ ดูหนังกำลังมันเลย โอเคครับเที่ยวสะใจกับMrHotsiaครับ แล้วคุยกันใหม่บ๊ายบายพรุ่งนี้กลับแล้ว